นี่มันห้องพักหรือสตูดิโอถ่ายภาพ ทั้งชิคทั้งนอนสบาย ถ่ายรูปสวยอีกต่างหาก เริ่มต้นคืนละ พันห้าร้อย บาท ไหนจะมีสวนน้ำอยู่กลางโรงแรมอีก ทำดีเกินราคาไปมาก ที่นี่จะเป็นยังไง ไปดู ที่นี่คือโรงแรม Sugar Marina POP กาตาบีชอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต เป็นโรงแรมที่ดีไซน์เก๋มาก ตั้งแต่ก้าวแรกก็ได้กลิ่นอายความเรโทรแล้ว การตกแต่งโทนสีต่างๆ อยู่ในธีม pop art สมชื่อ ชอบกิมมิกน่ารักน่ารักของที่นี่อะทุกมุมมันมีอะไรที่แบบว้าวมาก ทุกห้องก็จะมีดีไซน์ไม่ซ้ำจัดมาให้เต็มเหมือนอยู่ในสตูดิโอถ่ายภาพยังไงอย่างนั้นเลยทุกคนออมนั้นนอนห้อง Signature Quad จะเป็นห้องเดียวที่มีระเบียงดูวิวแบบนี้ ซึ่งเขามี room type หลากหลายมากเหมาะกับทุกเพศทุกวัย อีกหนึ่งไฮไลท์คือพื้นที่ส่วนกลางที่มีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง มีสไลเดอร์ถังน้ำตก feel แบบสวนน้ำเลยชัดๆ แล้วก็ยังมีห้องคาราโอเกะ kids club ฟิตเนสมีให้ครบเลย ห้องอาหารเช้าก็ไม่ธรรมดา เสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ที่ชั้น สอง ของโรงแรมแบบเหมาทั้งฟลอร์ห้องอาหารตกแต่งสวยถ่ายรูปได้อีกแล้ว ส่วนมื้อสายเที่ยงหรือดินเนอร์เขาก็ยังมีร้านอาหารคีรีเบอร์เกอร์แอนด์โบที่เป็นอาหารฟิวชั่น มีเมนูให้เลือกทานแบบละลานตามมาก ร้านก็ตกแต่งน่ารัก feel เหมือนอยู่ต่างประเทศ อาหารเครื่องดื่มดีเลยทุกคน และนี่คือโรงแรมที่เก๋กู๊ดดีไซน์จัดจ้านใกล้หาดกะตะ ที่คุณภาพดีเกินราคาไปมาก ใครกำลังจะมาเที่ยวภูเก็ต ตามรอยออมนัดมาได้เลย